V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย อาหารแมวมีโอ น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล โตโยต้าพรีอุส สนุกสนานเต็มอิ่มกับผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบในสัปดาห์ที่ 3 ของ Blind Audition กันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าโค้ชคนไหนได้ผู้เข้าแข่งขันคนไหนไปบ้างครับ
เริ่มต้นที่โค้ชก้องสหรัฐ สัปดาห์นี้มีเพิ่มเติมมา 2 คน นั่นก็คือฟางข้าวและอ้น รวมใน 3 สัปดาห์โค้ชก้องมีลูกทีมทั้งหมด 6 คน โค้ชเจนนิเฟอร์คิมได้ลูกทีมมาสมทบ 1 คู่ดูโอ นั่นก็คือบีนและพินทำให้ตอนนี้มีทั้งหมด 5 คน โค้ชโจอี้บอยมีเพิ่มมา 2 คน ชาย 1 หญิง 1 เบนและพละทำให้ตอนนี้มีลูกทีมรวม 6 คน และจัดหนักเลยกับโค้ชแตมที่สัปดาห์นี้มีลูกทีมเพิ่มมา 3 คน ทั้งต้า ปุยฝ้าย และปอน สัปดาห์นี้จึงมีลูกทีมนำโด่งถึง 7 คนด้วยกัน
อีก 3 สัปดาห์ที่เหลือของรอบ Blind Audition นะครับ จะระทึกแล้วก็สนุกสนานแค่ไหน ติดตามได้ครับ วันอาทิตย์ 5:45 ไปจนถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง 3 ครับ
ส่วนเบื้องหลังแบบนี้เรายังมีให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับใน V Reporter Presented by TrueMove H นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 15 วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ